T-SCAN hawk สอง เครื่องมือสแกน สาม มิติ ที่สามารถช่วยเปลี่ยนชิ้นงานจริง ให้เป็นไฟล์ CAD สาม มิติ สามารถใช้ได้กับชิ้นงานที่ต้องการความละเอียดสูง งานที่มีขนาดเล็กไปจนถึงงานขนาดใหญ่ระดับ สี่ เมตร สามารถพกพาไปสแกนงานได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลาในการทำงาน T-SCAN hawk สอง ใช้แสงเลเซอร์ สแกนเก็บรายละเอียดของพื้นผิวของวัตถุ และส่งข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ ในลักษณะจุดพิกัด สาม มิติ ที่เรียกว่า Cloud Point หลังจากนั้นซอฟต์แวร์จะทำหน้าที่แปลงผิวให้เป็น Mesh หรือพื้นผิวเล็กๆ และแสดงผลเป็น CAD สาม มิติ T-SCAN hawk สอง มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่จะช่วยให้การสแกนงานของคุณง่ายขึ้น สแกนได้รวดเร็วและให้รายละเอียดสูง โดยการใช้เลเซอร์สีฟ้าแบบหลายเส้น สามารถปรับความละเอียดในระหว่างสแกนได้ ออกแบบปุ่มกดที่มือจับ เพื่อควบคุมขั้นตอนการทำงานได้โดยตรง ไม่ต้องควบคุมผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ โหมด Satellite ใช้สแกนงานได้ขนาดใหญ่ถึง สี่ เมตร โดยไม่จำเป็นต้องมี photogrammetry และ Marker และยังคงความแม่นยำสูงในระดับ ยี่สิบ ไมครอน บวก สิบห้า ไมครอนต่อเมตร โหมด Dark and Shiny Surface สามารถสแกนผิวสีดำและผิวมันเงา เริ่มต้นการทำงานง่าย และได้ความแม่นยำสูงแบบไม่เสียเวลา โดยการ calibrate เซนเซอร์ด้วยการถ่ายภาพเพียงหนึ่งช็อต มาพร้อมกับ GOM Inspect Suite The All-in-One ทำให้คุณสามารถจัดการงานสแกนได้ง่าย ตั้งแต่การสแกนชิ้นส่วนที่ต้องการตรวจสอบ การนำเข้า CAD จี ดี แอนด์ ที การวิเคราะห์แนวโน้มการวัด และการประกอบงานแบบดิจิทัล T-SCAN hawk สอง สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายแอปพลิเคชัน เช่น การทำวิศวกรรมย้อนกลับ เพื่อสแกนงานจริงให้เป็น CAD สาม มิติ และนำ CAD สาม มิติที่ได้ไปใช้ในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆต่อไป เปรียบเทียบผลการสแกนงานจริงกับ CAD เพื่อหาจุดบกพร่อง เช่น งานหล่อ งานขึ้นรูปโลหะแผ่น วัดขนาดชิ้นงาน รวมถึงการแสดงรายงานการวัดแบบ จี ดี แอนด์ ที เห็นข้อดีของ T-SCAN hawk สอง แล้วใช่ไหมครับ ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง หรือติดต่อมาที่ Factory Max ครับ